อันนี้หมื่นกว่าปี
มือจะปีเลยครับ
คนพบคนหัวเล็กที่สุดกล้องครับกล้องไหนกล้องไหน
กล้องนี่
ซียูมาเลย
อันนี้ก็4,000 ปี อายแทนนะเนี่ย
ขอคารวะครับผม
บอกตรงว่าอายแทนจริง
คนหัวเล็กไอ้นี่ค้นพบมาหมื่นกว่าปี
ขอบคุณมากครับทีครับต่อไปใครไม่ออกมาแม็ก หล่อมากคนนึง เอาเดี๋ยวแม็กร้องเพลงโชว์สักเพลงดีกว่าตะกี้ใครยังไม่ได้ร้องเพลงอิดมาร้องเพลงคู่กับแม็กให้ฟังสักเพลงนะครับ
ชื่อเพลงมีความเสี่ยงเลยนะ ร้องไปต้องถามอีกแล้วแบบ
เรารักได้ เพลงอะไรดีสองคนนี้เพลงอะไรดีครับ
วันนี้เราสองคนขอร้องเพลงที่ชื่อว่า ยุงบำรุงครับ
อยู่บำรุง
เพลงของพี่ว่านนะครับพี่ว่านจีเหลียงดาราจีนนะครับ
อยู่บำรุงครับ
ครับ
จะปล่อยเธอไม่สบายจะปล่อยเธอต้องตัวร้อนให้เดือดให้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไง อากาศมันหนาวขนาดนั้นจะอุ่นแค่ไหนจะมีฉันให้เธอหลับฝันด้วยอุณหภูมิที่ผ่อนคลาย ถ้าเธอร้อนก็บอกฉันถ้าเกิดว่าหนาวก็บอกกันถ้าผมจะหนาวถ้าอยากจะแพงไม่เป็นไร ให้เธอได้ยิ้มได้หลับฝันให้เธอได้ข้างกายฉันให้เธอได้รู้มีคนคนหนึ่งไม่ไปไหน ไม่ไปไหน ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอนั้นพักหลับเพลินไปกับฉัน พอฉันเธอรู้พลัง รังเกียจฉันไหมนวดไหลได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี จะเหนื่อยก็คงหายดี เพิ่งกลับมาจากฝัน ดี
แม่ ออกมาเต้นกันพร้อมหน้าพร้อมตาขนาดนี้ต้องขอฟังเสียงร้องกันบ้างละค่ะ เริ่มจากอิดแคบบี้ในเพลงสักวันหนึ่ง
ที่ฉันต้องทนกับทุกสิ่ง ปิดบังความจริงในใจ ทุกๆอย่าง ทุกครั้งที่เราพบกัน ทุกครั้งที่เธอหันมา ที่ฉันเฉยๆรู้ไหมฉันฝืนแค่ไหน ได้ยินไหม หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจ ออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม หัวใจฉัน ยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิดดู และหวังเพียงเธอจะรู้ สักวันหนึ่ง
นุกนิกและกุญแจซอนในเพลงช้าไปไหมเธอ
ได้แค่นั้น แค่เพียงเพื่อนกันก็จบแค่นั้น ไม่เคยคิดไกลอย่างตัวฉัน เธอเสียใจ ขอให้ฉันทำใจ ที่ผ่านมาทำไมไม่บอกเธอไม่รักทำไมไม่บอก พูดออกมา ที่เธอไม่รักกัน ไม่มีใจทำไมไม่บอก มาบอกกันในวันที่รักทั้งใจ บอกช้าเกินไปไหมเธอ
ต่อกันด้วยซานิค่ะกับเพลงไม่รักดี
ได้โปรดเดินไปจากฉันจงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้ โปรดอย่ามองกลับหลังอย่าฝังฉันไว้ในหัวใจและคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี
และสุดท้ายทีและออฟในเพลงอกหักไม่ว่า
อกหัก ทิ้งได้ยังดีกว่าไม่กี่ชาติจะเป็นจะตายจะก็ยังไม่ถึงหัวใจเธอ
นี่ก็คือ AF-6 ทั้ง 12 คนนะฮะ
ครับ
เราดูมาอย่างสนุกสนานผมเชื่อแน่ว่าคณะกรรมการทุกท่านก็คงจะมีความคิดเห็นเหมือนๆกันหมดนะฮะคงไม่ต้องวิจารณ์อะไรมาก
ไม่ต้องวิจารณ์อะไรกันแล้ว
เอารวมๆเลยดีกว่านะครับว่ามีความรู้สึกยังไงกับน้องๆทั้ง
เอารวมๆดีกว่าครับ
12 คนนี้ที่เพิ่งจะก้าวเข้ามาสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัวในฐานะนักแสดงนักร้องมืออาชีพอย่างเต็มภาคภูมิครับเริ่มต้นครับที่อาจารย์เชน
ครับ
ค่ะก็อยากให้น้องๆรักษาคุณภาพนะครับแล้วรักษาสุขภาพทั้งกายใจแล้วก็เสียงเพื่อเราจะได้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงได้นานแสนนานเพื่อจะสร้างความสุขกันกับคนดูของพวกเราตลอดไปครับ
ครับอ้วนครับ
ขอบคุณมากครับ
เชิญครับ
ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะคะ แล้วก็ขอแสดงความภูมิใจด้วยในความสามารถของตัวเราเองเลย และยินดีต้อนรับสู่ในวงการบันเทิงอย่างเต็มรูปแบบค่ะ
คุณครับ
ขอฝากบอก น้องๆและหลานทุกคนแล้วกันครับ วงการบันเทิงเขาเรียกวงการมายา เข้าง่าย แต่อยู่ยากนะลูกนะ ครับผมแค่นี้ครับ
แค่นี้ครับชัดเจนนะและนั่นก็คือความรู้สึกของคณะกรรมการทั้งหมดนะฮะซึ่งพวกเราก็คงจะเห็นด้วยท้ายสุดนี้ AF6 มีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชม ทุกคนทั้งประเทศตรงนี้ครับทางนี้เชิญครับ
ค่ะก็ฝากคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบของพวกเรานะคะ วันที่ 31 ตุลาคมนี้นะคะ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะคะ เปิด 2 รอบด้วยกันนะคะ รอบบ่าย 2 และรอบ 1 ทุ่มนะคะ จองบัตรได้แล้วนะคะ ที่ www.v-booking.com ค่ะ
แล้วอัลบั้มมีไหมฮะ
และนอกจากนี้นะครับก็ขอฝากอัลบั้มรวมของพวกเราด้วยนะครับ ชื่ออัลบั้มว่า Debutants AF6 The Album จะวางแผนประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนถ้าไงติดตามชมกันแล้วกันนะครับ
ปลายเดือนพฤศจิกายนนะฮะอีกไม่นานแป๊บๆเท่านั้นเองวันนี้ไหนๆอุตส่าห์เดินทางมาเยี่ยมดันดาราซึ่งเชื่อแน่ว่าทุกคนนั้นได้รับรางวัลในชีวิต ระดับสูงสุดที่ตัวเองใฝ่ฝันมาแล้วนะฮะวันนี้เราขอมอบรางวัลเล็กๆน้อยๆอีกหนึ่งรางวัลให้กับทุกคนนั่นก็คือรางวัลดันดาราอวอร์ดให้กับทั้ง12คนครับ
เดี๋ยวให้ ตอนนี้เป็นตัวแทนรับมอบหน่อย
ครับตอนนี้รับแทนไปก่อนครับเราจะส่งตามไปทั้ง 12ท่านเลย
12 ท่านได้ทุกคนนะครับเอาใช้แตะเอาเหมือนกวดน้ำกวดน้ำ
ยินดีครับขอให้โชคดีครับเอาแต่กันหน่อยครับ และนี่ก็คือดันดาราเอโดครับ